ยาย พบกับตลกดาวรุ่งผีพุ่งใต้จากโรงเรียนเบญจม ราชรังสฤษฎิ์ หน้าบัดนี้
เอ้ามาแล้วของเรา เฮ้ เฮ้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  โอ้โอ้โอ้
โอ้ มาเล่นตลกไม่ได้เล่นดนตรี มันมั้ง เออ ทำความเคารพกรรมการก่อน นี่ก็นอนอย่างนั้นแหละ
สวัสดีครับ
สวัสดี ดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาคุณหายเลยหมดอ่ะ
ทางนี้สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับพวกเรานะครับคณะตลาด
เฮ้ยคณะตลก
ตลกเหรอเบญจมาพอพาเพลินครับผมอย่างแรกเราขอกราบสวัสดีคณะกรรมกรก่อนครับ
ตลกครับผม อาเบิร์นครับผม กรรมการ
แล้วแขกท่านผู้น่ารังเกียจทั้งหลายครับ
ผู้มีเกียรติแค่พูดผิดบ่อยพูดผิด
วันนี้เป็นอะไรไม่รู้พูดไม่ค่อยถอกเลย
พูดไม่ค่อยดู
ไม่ถูกเหรอ
มาถอกอะไรตรงนี้
ตายแล้วคุณวิทย์ตอนนี้เราเข้ารอบอะไรมาครับคุณวิทย์ครับ
เข้ารอบเขตมาสู่ระดับภาคแล้วครับผม
โอ้โหเราภาคภูมิใจมากครับผม
ครับผม
เรามาจากจังหวัดอะไรครับคุณวิทย์
ฉะเชิงเทราครับผม
ฉะเชิงเทราเลยครับผมคำขวัญฉะเชิงเทราคุณได้ไหม
ได้ครับผมฟังครับ
จัดมาคุณวิทย์
เงาะอร่อยหอยใหญ่
เฮ้ย
ไข่ไข่ไข่ฝักมุก
ไม่ใช่แล้ว
เหรอ
คุณมั่วแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ผมตั้งงีตั้งแต่หอยใหญ่แล้ว
อ้าวไม่ใช่เหรอแล้วอะไรครับ
ของจริงนะครับผม
อ๋อ
แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิตพระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรพระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทยอ่างฤาไนป่าสมบูรณ์ครับผม
อ๋อ แม่ผมนี่มั่วจริงเลย
เฮ้ยพ่อ
บอกแล้วว่ามันเล่นตลก
นี่ครับผม น้องผมนี่เห็นแต่งตัวงี้ไม่ธรรมดาครับรวยนะครับผม
รวยครับนี่เสื้อรู้จักไหมครับยี่ห้อลาคอสครับผม
แล้วข้างหลังเราขาครับ
ลาขึ้นแม่ กางเกงก็ไม่ธรรมดายี่ห้อปลาครับ
ปลาอะไรครับ
ปลามีเหล้า
เป้ามีลา
ไม่ค่อยได้ซักอ่ะ
ว้ายตายแล้วไม่ไหวนะครับคุณนี้ครับ
ครับ
แต่วันนี้คณะตลกเราไม่ธรรมดาครับผม
ยังไงครับคุณ
มีระดับครับ เราจ้างนักร้องรับเชิญด้วยครับผม
ใครครับผม
รู้จักไหมครับตอนนี้ที่ดังๆเลยใบเตยครับน้องใบเตยอาสยาม
ใครครับ ใบเตย
ร้องเพลงแล้วคุณวิทย์
ขอใจแรกเบอร์โทรครับผม
นางหญิงลี
ไม่ถูเลยไม่ใช่
ไปเรื่อย
อ่ะ
มั่วไปเรื่อยอ่ะ
แล้วร้องเพลงอะไรครับ
ร้องเพลงอะไรครับแน่นอกครับตอนนี้เคยดูเปล่า
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวเราเชิญพบกับน้อง ใบเตยแต่ใบเตยไม่มาครับ
อ้าวทำไมเนี่ย
เขาพูดเกิดไว้
อ๋อแล้วใครมาแทนนะครับ
น้องสาวเขามาครับ
ใครครับผม
กำลังดังเลยครับผม
ใครครับ
น้องใบตองอาสยองครับขอเสียงปรบมือให้น้องใบตองอาสยองเลยครับผม
เอาขอบคุณครับ
เชิญน้องใบตองมาเลย
หยุดก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนค่ะ
ครับผม
นี่ใช่งานที่จ้างน้องใบตองปะคะ
ครับผมจ้างน้องใบตองมา
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วนี่คุณเป็นใครครับผม
ชื่อเป็นผู้จัดการค่ะ
ใครครับผม
ชื่อเอค่ะ
เอสุชัยเหรอครับ
เอสุราชมังคลา
อะไรวะ เอานี่ขึ้นมาคุณใช่ผู้จัดการจริงไหมเนี่ย
ใช่จริงค่ะแน่นอนค่ะ
แน่ใจนะ ผู้จัดการนี่เขาสมองต้องไวนะ
โอ้ถามได้
ถามอะไรตอบได้เลยนะ
แน่นอน
จัดมาคำถามแรก
มาดีกว่า
เรือกลัวอะไรครับผม
เรือกลัวน้ำแห้ง
ผิด เรือกลัวผู้หญิงเพราะผู้หญิงยิงเรือ ว้ายกระเด็นไปนู่นเลย
โอ้โห
คำถามที่สองพอไหวไหมเสาร์อะไรตอบได้ครับผม
ตีแรงนะเนี่ย เสาปูน
เสาร์อาทิตย์ภัตตาคารปิดว้าย อีกคำถามหนึ่งพอไหวไหม
ไหวค่ะ
ยังไหวอยู่นะ
ยังไหว
จัดกันไปยาวๆเลย พยาบาลกลัวหมออะไรครับผม
หมอผี
ผิดหมอฟัน
โอ้โหเจ๊ไม่ไหวแล้วเจ๊ขอถามบ้างได้ไหม
ไว้ไม่เอาเลิกดีกว่า
โอ้ไม่เอาไม่เอามาได้ก่อนได้ก่อน
สักนิดหนึ่งจัดไป
หมาอะไรจะมาชนไม่ร้อง
หมาฝรั่ง
หมาอดทน
เอาทนมี
ควายอะไรมีเขา
ควายโง่
เมียมีชู้ เมียไม่มีชู้
เพราะมันอยากมีผัวสองคน
ปู่เป็นควาย
แค่ใช่เหรอ
ช่างมันเถอะ
ไม่ไหวแล้วเจ๊เอาแล้วเจ๊ขึ้นมาทำไม
มาตรวจเช็คก่อนน้องไปตองนี่ไรฝุ่นนี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
เอาตัวเช็คเลยเจ๊ว่าไป
ยกทีนี่สวนมะนาวมาขึ้นเลย เอาเจ๊เช็คก่อน ไอ้เจ๊อะไรอ่ะ อ๋อค่ะค่ะได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาได้ยัง
ได้ค่ะ
น้องใบตองมาเลยนะ
ไม่ต่อค่ะ
เอาขอเชิญใบตองมาสยองครับขอเสียงปรบมือให้น้องใบตองหน่อยครับผมให้ตบมือขอให้ร่ำขอให้รวยครับผมตบมือแล้ว โอ้โอ้ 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 น้องใบตองของเรามาแล้ว ไม่ธรรมดา ระวังลูกระวังลูก โอ้โอ้
สวัสดีเสร็จแล้วสวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องใบตองครับผม
ชิค่ะ
นี่ได้ข่าวว่าเบียดกับพี่สาวเลยเนี่ย
เปลี่ยนมาแบบพี่อธิบายยาก
เรื่องงานเหรอครับ
รักแร้
ลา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 
ค่ะ
ผ่านไป
ค่ะวันนี้ใบตองก็ไม่ได้มาแบบธรรมดานะคะ ใบตองใส่ไข่มาค่ะ
อะไรครับใส่ไข่
พิเศษ ตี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 
มั่วไปเรื่อยอ่ะเอ้ามาแนะนำกันหน่อยว่ามีอะไรมาบ้างวันนี้ครับ
ค่ะวันนี้ใบตองก็เป็นบทเพลงที่ว่าใบตองเอามา
พูดชัดๆครับ
วันนี้ใบตองเรียนจบนอกมาค่ะ
ประเทศอังกฤษเหรอครับผม
ฟังค่ะ
ฝรั่งเศสเหรอครับ
รักเฉิน
ไม่ไหวนะเนี่ยเฮ้ยแต่น้องใบตองผมนี่ลองทุกคนลองดูครับลองดูหน้าออกทางแนวลูกครึ่งไหม ลูกครึ่งไหมอ้าวพ่อไปเลยครับผมบอกไป
พ่อเป็นแขกค่ะ
แม่ครับ
เด็กเสิร์ฟ
สงสัยที่นี่ตกหมดรอบไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้โหตายแล้วมาเล่นหาตุ่มตุ่มเอาไม่เป็นไรต่อเลย
ค่ะเดี๋ยวน้องใบตองก็จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วย
ครับผม เอาละ
Music
จัดไปขอเสียงน้องใบตองอีกทีครับผม
โชคดีที่มีผัว
โอ้ยตายแล้ว
ได้เป็นผัวเป็นคนสักที
มีแล้วเหรอเนี่ย
ทำการหมู่บ้านเต็มที่
โอ้โห
ทำการหมู่บ้านเต็มที่ ที่แฟนดีใจจัง
เอาแล้ว
ดีที่ได้
มีกี่คนแล้ว
ได้ ผัวมาแล้วหลายครั้ง ดีใจก็ไม่ดีใจจัง
โอ้โห
ดีใจก็ไม่ดีใจจังเรียกร้องดังๆไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
คุณเลย เฮ้ย
อันนี้ก็เป็นบทเพลงซิงเกิลแรกของน้องใบตองนะคะ แล้วก็
แล้วไงต่อครับ
เป็นซิงเกิลสุดท้ายนะที่ก็จะร้องครั้งสุดท้ายขอบคุณค่ะ
เอาเราไปมาน้องใบตองนะครับผม วันนี้นะครับเราให้เกียรติน้องใบตอง
พี่คะพี่คะ
เอาหนูขึ้นนะเอาขึ้นไม่ได้ครับ เอา น้อง เดี๋ยวเดียว ไปฉีดแสงมาเหรอน้อง
เป็นครูค่ะ
วะตายแล้ว เดี๋ยวน้องใบตองให้เกียรติมาร่วมงานกันแล้วครับผมเดี๋ยวนี้เราขอทุกคนบนคณะขึ้นมาบนเวทีนะครับผม เอาทุกคนจัดแถว ทุกคนจัดแถวเลย ทุกคนจัดแถวเลย เดี๋ยวเราไปเช็คกันหน่อยเร็ว หัวแถวหนึ่ง หัวแถวหนึ่งทำไมไม่นับอ่ะ อ้าวลืมไปเอาใหม่มาหัวแถวนับหนึ่ง
ห้า
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเข้มแข็งเลยดิ
นับเลขกันดีๆสิ
หัวแถวนับหนึ่ง
ห้า
ทั้งหมดลง โอ้โห โอ้ยกินลามาเอง คนก็โทรนะครับผม เดี๋ยวเรานะครับจะมาเล่นเกมกันตอนนี้ครับผมประเทศไทยของเรานะครับเยาวชนไทยของเราก็จะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วครับผมเรื่องภาษานะครับต้องแม่นเป๊ะนะครับผม เดี๋ยวผมให้คุณเลือกหนึ่งภาษาในประเทศอาเซียนสมาคมอาเซียนครับผมให้เลือกหนึ่งภาษาแล้วก็นับเลข เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมทุกคนพอทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
มาเริ่มจากคนแรกก่อนเลยครับผม ผมให้คุณเลือกหนึ่งภาษาในอาเซียนคุณเลือกภาษาอะไรครับผม อังกฤษไม่ใช่อาเซียนคุณมั่วแล้ว ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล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 
ทำไมคุณเลือกอังกฤษครับผม
ชอบไลฟ์
โอ้ยนี่ฝรั่งเศส ไม่ใช่ครับผม หัวแล้วแต่นับเลขพอได้ไหม
ได้ครับผม
แม่นเป๊ะนะ
ได้ครับ
โอเคครับ1
One
2 3 4 5 7 แน่
three four five 7
ว่าให้ต้องเล่น
ไม่เล่น
อ้าวมีกล่องถือด้วยโอ้โห
เก่า
ไม่เป็นไรเอาคนต่อไป ผมให้คุณเลือกหนึ่งภาษาในอาเซียนคุณเลือกภาษาอะไรครับ
เขมรครับผม
ทำไมคุณถึงเลือกเขมรครับผม
ชอบคุณเซน ว้า เฮ้ยกรรมการ เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้อง
เฮ้ยเดี๋ยว มาได้มาได้
โอ้โหวิ่งเร็วเกิน
ตายแล้วคุณอาร์ต คุณไม่ชอบคุณเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรเอาใหม่อ่ะคุณชอบนี่
ครับผม ผมนี่อยู่เขมรแต่ตัวเท่านี้
เด็กบ้าตัวแค่นั้น
นอนอยู่
อ้าว จะเอาอีก เลขพอได้ไหมนับเลขได้
ได้ครับผม
อ่ะจัดมา1
จอย
2
เนียง
3 4
กระทอม
5
ไม่มี หมดแล้ว
ว้ายตายอ่ะ มั่วไปเรื่อยอ่ะไม่เป็นไรผ่านไป
แค่นี้
เอ้าเมื่อกี้ยังเห็นตีกลองข้างล่างเลยมาเล่นเขาด้วยเนี่ย
ขอเล่นด้วย
เอาแล้วได้เลยนะ
สอง
จัดไป ไอ้มึงคุณใช่คนไทยไหมเนี่ย
คนไทย
มั่นใจ
100%เลย
ไหนลองพิชาติไทยฟังนิด
โอเคเดือนที่สองนั้นมันนอนทะเลลอยกระทง ที่มาลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยลอยกระทงกันแล้ว
โอ้ยไม่ได้จ้ามาแล้ว ไม่ใช่แล้ว ประเทศไทยไม่ใช่อย่างนี้แล้วแต่ไม่เป็นไรแต่เด็กคุณขึ้นไปแล้วไม่เป็นการเสียเวลาภาษาที่ได้เนี่ยนะ
ได้
พอได้
ได้
1
คะเดียง
2
ละ
3
รอง
4 5 1 2 3 4 5
แรง คะเดียงมาประมาณ
5 4 3 1
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคะเดียงเลย
โอ้ยมีมือครับผมไม่ธรรมดาคนนี้ เอาครับเราเพียงพอ
ห้า
เอาเลยเหรอ
เพื่อน
เอาได้จัดไป ผมให้คุณเลือกหนึ่งภาษาในอาเซียนคุณเลือกภาษาอะไรครับ
จีนค่ะ
จีนไม่อยู่ในอาเซียนมัวไปเรื่อย
เอา
พอได้เนี่ยนะเอาเลขได้เนี่ยนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จัดไป 1ไม่
พะเนียง
เอา 1
เจ็ด
2 3 4 4 4
สอง สาม สี่ สี่ สี่อันนี้ละสี่
อ๋อสี่ของจีน
ใช่ค่ะ
1 2 3 4 5 9อะไร
เจ็ด สอง สามสี่ ห้า
เรียนไปเรื่อยอ่ะ
ขอโทษค่ะ
เอ้าโอ้โหทุกคนก็พอมีความรู้นะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนเล่นเกมกันอ่ะนับเลขหนึ่งของแต่ละประเทศที่คุณเลือกไว้เป็นจังหวะสามช่าคุณทำได้ไหมครับผม
ได้ครับ
ทำได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะจัดไป one two three four มาเยี่ยมประเทศไทยร้องเลขหนึ่งของตัวเองครับผม one two three four
เมื่อไหร่เล่น
ใจเย็นๆคุณ
โอ้โห ตั้งนานผ่านสองสามรอบ
อะไรผม
ไม่ไหวแล้วเจ๊ไม่เล่นพอแล้วเลิกเลย
เอาเลิกก็ขอขอบคุณครับ
เลิกแล้ว กลับแล้วนะคะขอบคุณค่ะ